Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปิยะตายายท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Game Minecraft นะครับในโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดนะครับผมของผมนั่นเองนะฮะ คือ Ukereborn นั่นเองนะครับโอเคเกิดใหม่ยะมาเกิดกันนี่ โลก Minecraft หนึ่งจุดสิบจุดสอง นั่นเองนะครับเป็นโหมด Survival นะครับ เราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆปืนของเรานะครับ โอเคมาเรามาลุยกันดีกว่า อันนี้คือเพิ่งเพิ่งสร้างสร้าง world มาเลยนะ ก็ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะไอ้ตรงนี้มีแกะครับ มีแกะ โอเค เออเกิดมามีแกะเลยดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับเป็นหมู่บ้านทะเลทราย เฮ้ยทำไมเกิดมาเราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราทำไอ้นี่ก่อนทำของใช้จำเป็นก่อนนะครับ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบกล่องครับโอเค เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอืมโอเคยังยังไม่พอต้องต้องขุดเพิ่ม ทำความขวานก่อนครับทำขวาน ต้องเราต้องใช้ขวานก่อนนะ ทำผิด โอเค โอเคได้ขวานมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิด กระโดดก่อน โอเค ไม่ชินครับกระโดดเองมันไม่ชินนะฮะ โอเคเลิกโดดแล้ว โอเคเราได้เอ่อขวานมาแล้วนะครับก็สะดวกในการตัดไม้ เดี๋ยว part นี้เราจะมา สร้างที่อยู่ชั่วคราวของเราก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่เราน่าจะย้ายที่เดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่ผมว่าไปสร้างใกล้ๆหมู่บ้าน เอ็น พี ซี น่าจะดีนะ ต่อไปเดี๋ยวเราต้องหาเนื้อกินใช่ไหมก่อนอื่นแล้วเราต้องฆ่าแกะก่อนครับอืออือ โอเคให้เนื้อแกะมา โอเค โอเคได้ขนแกะมาครบแล้วนะครับเพียงพอแก่การทำเตียงเดี๋ยวเราไปทำเตียงกันก่อนเลยฟึบอ่าขนแกะเราได้เตียงมาแล้วนะครับทีนี้จะมีถ่านให้เรานะฮะ ก่อนอื่นเราขุดหินก่อน นะครับเพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนเป็นของหินนะครับ เอาไปมีโอ้เนี่ยถ่าน โอเค เราได้ถ่านมาใช้เป็นทอร์ชแล้วนะครับ ใช้เป็นเชื้อเพลิงใช้เป็นทอร์ชอะไรก็ว่าไป คราวนี้เลยเราขุดหินเพื่อเปลี่ยนเป็นของหินก่อนไหม เพราะว่าเราใช้ของไม้มันช้าครับ ก่อนอื่นเราต้องไปขุดหินก่อนฮะหินเป็นเรื่องจำเป็นมากนะฮะในตอนนี้ เฮ้ยผมมีความคิดดีๆแล้วครับเรามาทำเป็นบ้านใต้ดินนี่บ้านแบบ บ้านแบบเป็นหลุมอย่างนี้ดีไหมเนี่ยเราก็ทำตรงนี้เป็นบ้านเราไปเลย โอเคโอเคน่าสนใจนะครับน่าสนใจเอาหินมา อืม หินแบบนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปเผาแปรรูปกันก่อนดีไหม มันจะเปลืองทอสไหมเนี่ย เออใช้ไฟ เอ้ยใช้ไม้ทำก็ได้นี่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราใช้ไม้ในการเผาหินแล้วกันครับ น่าจะดีกว่านะครับ ประหยัดทอสไว้ก่อน ตรงนี้ผมว่าผมจะอุดเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่น่าใช้นะครับ ก็อุดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเรามาตกแต่งบ้านกันทีหลังนะครับ เราทำให้มันเรียบๆเท่ากันก่อน ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็นหน้าต่างนะครับ รับลม เดี๋ยวเราไปขุดทรายมาทำเป็นกระจกนะครับ พวกซอมบงซอมบี้ได้เข้าไม่ได้นะครับ นี่ก็ได้หน้าต่างแสนสวยของเรามาแล้วนะครับ เป็นดินอย่างเงี้ยแหละ is real นะครับ is แบบเขาเรียกอะไรคลาสสิก อ่า อยู่กับธรรมชาตินะ โอเค เริ่มมืดแล้วครับ เราต้องรีบรีบสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ เรามัวชักช้าไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรา เรามาสับโต๊ะค้าอะไรพวกนี้กลับบ้านไปก่อนนะครับ โอเค เราก็นอนครับ นอนแล้วก็นอนเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนเราเนี่ยเป็นห้องตรงที่ค้าไปเลยละกันตรงนี้ ห้องนอนผมว่าจะเอาติดตรงนี้นะครับ อ่า น่าจะสวยนะ ก่อนอื่นเลยเรามาเผานะครับ เผา พวกนี้น่าจะใช้เผาหินได้เยอะอยู่นะฮะ ห้าอัน ก่อนอื่นวันนี้เราออกไปสับไม้กันก่อนนะครับ เพราะว่าไม้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ซึ่งเราขาดแคลน อันนี้ไม้อะไรก็ช่างครับ เอาไปก่อนนะครับ เราจะไม่เข้าไปอยู่ใกล้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เกินไปนะฮะ เราแค่พึ่งพาใส่กันนะฮะ เราจะแอบไปจิกแครอทบ้าง แอบไปจิกข้าวโพดบ้างเนี่ย เป็นบางทีนะ โอเค พี่ไม่แน่ใจว่ากระบองเพชรมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ใครรู้นะครับ ก็บอกได้นะครับ ผมจะได้ขุดมาใช้นะฮะ แต่ผมจำได้ว่าอ้อยเอาไว้ทำกระดาษใช่ไหม เราจะได้มา เอ่อ ทำโต๊ะเอนชานกัน เออ ใช่ แต่ตะบองเพชรนี่น่าจะไว้วางดักซอมบี้ได้นะครับ ถ้าเราขุดมาวางรอบๆบ้านนะฮะ ก็น่าจะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มีน้ำโอเคเหมาะแก่การทำฟาร์มครับ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีทำไอ้พวกฟาร์มอัตโนมัติ อะไรพวกนี้มานะครับ พวกหมูอัตโนมัติอะไรเงี้ย ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก แต่เดี๋ยวจะไปหาวิธีทำมาให้นะฮะ นี่ครับน้องแกะนะครับ เป็นอาหารประทังชีพของเราในตอนนี้นะครับ ฆ่าให้หมดครับ ไม่ต้องเหลือครับ ไม่ตายหาใหม่ได้นะครับ เหลือไว้สักตัวสองตัว โอ้โห มันก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้ <laughs> เป็นฟาร์มแกะหรือเปล่าตรงนั้นอะไรขาวๆครับ นั่นก็แกะ โอ้โห ไม่ต้องกลัวอดตายครับตอนนี้ เนื้อแกะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ วันนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จ อย่าลืมนะครับ เข้าไปกด subscribe นะครับ แล้วก็เข้ามากดติดตามเฟซพี่ไว้นะครับ แล้วก็เอา skin ที่ทำมานะครับ ไปเม้นไว้ใต้โพสต์ที่พี่แชร์ Minecraft นะครับ ก็จะได้พี่จะได้เอามาใช้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็น skin ของพี่ก่อนนะครับ น้องๆที่จะก๊อปนะครับ ให้เอา skin พี่ไปนะครับ แล้วก็เหลือหน้าไว้นะครับ เปลี่ยนแค่ชุดพอนะนะครับ แล้วก็ส่งมาให้พี่นะครับ พี่ก็จะเอามาใช้ในคลิปถัดๆไปนะฮะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ พวกดอกไม้นี่ไว้ย้อมกระจกได้ใช่ไหมอ่ะขุดตัดไปด้วยนะครับ ตัดไป ชอบสีแดงกับสีฟ้า อุ๊ย อ้อย โอ้โห ตรงนี้มันอะไร มีครบทุกอย่างนะจ๊ะ เราต้องขุดขุดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะ โอ้ย อ้อยเพียบเลย เรายังพอจำบ้านเราได้นะครับ <laughs> อยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ใช่เดินมั่วนะครับ วันนี้เราเล่น Survival นะครับ ไม่มีมอดนะครับ เราไม่สามารถรู้อะไรได้เลยนะครับ ว่าเราจะไปเจออะไรนะครับ เจออ้อยก็ตัดตัดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แน่นอนนะครับ ผมขุดกระบองเพชรไว้ก่อนนะครับ มันน่าจะใช้แหละนะ ขุดไป เฮ้ย กระต่าย กระต่ายอยู่ในทะเลทรายจ้า เออคือว่าผมเออผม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 มาเล่นเล่นกันนะครับ กับครอบครัวนั่นแฟนผม เฮ้ยเตงอย่าไปบอกเขาสิ อุตส่าห์ว่ายน้ำเนียนๆ เออเออโอเค เราไม่ยุ่งก็ได้นะ เพราะมากับครอบครัวเลยนี่ โอเค เที่ยวให้สนุกนะคุณกระต่าย เออเออเอออย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ฉันกำลังจะเที่ยวปิกนิกกับครอบครัว นายนี่มายุ่งอะไรเนี่ย เออเออไม่ยุ่งแล้ว ไปแล้วก็ได้โถเอ้ยนะครับโดนคุณกระต่ายว่าเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> อ๋อ เราขาดที่ขุดเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ เรากลับบ้านก่อน ระหว่างทางเราก็แวะตัดไม้ไปด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วนะกระต่าย เออไปเถอะ บ๊ายบายค่ะ นี่ เด็กกระต่ายผัวเมียนะฮะ เออกระต่ายตัวผู้หญิงยังโอเคหน่อย กระต่ายตัวผู้ชายมันจะวางมาดไปไหนนะ เออแต่ช่างเหอะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย ตัวนี้ไม่ทาน ลงไปขุดดีกว่า ตรงนี้ลงไปไม่เจ็บ โอเค เฮ้ย มีเสียงค้างคาว ตรงนี้นะ นั่นไง มีซอมบี้ครับ มีซอมบี้ครับ ไหนวะ อยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปก่อน เราจะไม่ละลานคุณซอมบี้เขานะครับ ถ้าเขาไม่มาทำร้ายเรา ไม่ทำอะไรเรา เราก็จะไม่ทำเขานะครับ เราอยู่ของเราอย่างสันติ นายจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมซอมบี้ โอ้โอ้อย่าเข้ามาในบ้านฉันละกัน โอเค โอเค ฉันจะไม่ยุ่งกับนายนะ โอ้ดีมาก ฉันขออยู่อย่างนี้เงียบๆคนเดียวแล้วกัน ฉันไม่ค่อยหิวอ่ะ ฉันไม่กินนายหรอก เออเออหิวเมื่อไหร่อย่ามากินกันแล้วกันนะเพื่อน โอเคครับ เขายังไม่กินเราในตอนนี้นะครับ เราก็ใช้เวลานี้นะครับ หนีนะฮะ เขาน่าจะไปบ้านเราไม่ถูก เราต้องรีบหนีฮะ เดี๋ยวเขาตามกินได้ นายคิดว่าจะหนีฉันไปได้เหรอ อ้าวอ้าวอ้าว หนีได้ดิ นายต้องไม่ทำอะไรเราดิ โอเค โอเค เราน่าจะรอดแล้วนะครับ เขาอาจจะแค่พูดหยอกเราเล่นก็ได้นะครับ คุณซอมบี้เนี่ย โอเคนะฮะ เราได้มาแล้วของ โอเค สำหรับทำบ้านเดี๋ยวเชียววางก่อนเลย ปั๊บ นี่เผาแล้วใช่ไหมอ๋อ เราไม่ได้ใส่ ไอ้นี่นี่ เราไม่ได้ใส่ texture pack อ่า ใส่สักหน่อย ถ้าใครอยากรู้นะฮะ ใส่ใช้ texture pack อะไรก็อันนี้เลยนะครับ Soundtrack Fanworld เนี่ย โอเค ได้ texture pack แล้วนะฮะ โอเค บ้านเราดูดีขึ้นมานิดนึง <laughs> นะครับผม น้องๆ ไม่ค่อยชอบ texture pack นี้นะ แต่ผมชอบนะฮะ ก็ ไม่เป็นไร <laughs> โอเค เดี๋ยวขุดตรงนี้สักหน่อย โอเค ได้ละ นะครับ เราก็ทำประตูนะฮะ เราต้องรีบทำแล้วตอนนี้ โอเค เฮ้ย อันเดียวมันได้สามประตูเลยเหรอ มันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม เนี่ย ฟึบ ได้มาสามอันเลยอะ โอเค ก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เราต้องมารีบ รีบ รีบ โอ้ย มันมืดแล้วอะ เราต้องนอนก่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่มีเวลามาทำอะไรทั้งนั้นนอนก่อน สองคืนบ้านยังไม่เสร็จเลย ให้ตายสิ โอเค คราวนี้เราเหลือแค่ตกแต่งบ้านแล้วนะครับ อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ เราต้องทำตกแต่งบ้านภายในให้มันดูเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมว่า ต้องใช้อีกว่ะ หินอะ ทีนี้ผมอยากได้หินแบบนี้นะครับ ไว้หน้าบ้าน ฟึบ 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 โอเค ก็ยื่นออกมา หมด ไปเอาเพิ่ม หมด ตอนนี้ต้องขุดนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันบ้านเรา มีรอยอะไรไม่รู้นะครับ ไม่ มันไม่เสมอกันนะฮะ โอเค เรา ทุบออกไปหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็วางพื้นให้มันเท่ากัน นี่มันคือ cobblestone ธรรมดาถูกไหม อ๋อ เฮ้ยยังเหลือ ยังเหลือ เก็บไว้ก่อน เราทำอันนี้ก่อนดีกว่า กล่องนะครับ กล่อง เชสสมบัติของเรานะครับ เชสสมบัติ <laughs> เชสสมบัติเหมือนเจอสมบัติอะโอเค อ่ะ ยังไม่ต้องเก็บนะครับ อ๋อ เก็บ เก็บ เก็บหินนี้ไว้ก่อน cobblestone ธรรมดา ตรงนี้เรา เราจะดี renovate มันใหม่ดีไหมเนี่ย มันก็เยอะอยู่นะ โอเค ไหนก็ทำแล้วทำให้มันเสร็จเสร็จไป stone stone เราใช้เปลืองนะ <laughs> แต่ว่าเราก็อยากได้บ้านสวยๆ ถูกไหม ตรงนี้เราขุดทิ้งดีกว่า โอเค ตรงนี้ก็ต้องขุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดด่างพร้อย นี่ก็ต้องขุดนะครับ ขุดให้หมด ขุดให้หมด โอเค อ่ะ นอกนั้นก็อุดจ้า เราไปขุดหินตรงอื่นเพิ่มนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราใช้ไม่ได้อะเราขุดตรงนี้แหละได้ฐานด้วยนะครับ จัดครับ ต้องใช้ cobblestone เยอะมากในการทำบ้านนะครับ อ๋อก่อนอื่นนะฮะเราอยากได้ให้มันเยอะๆนะฮะเราก็ทำแบบนี้ยื่นออกมา เออแบบนี้แหละ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้กันนะครับ โอเคเราได้ไอ้นี่มานะครับ เราก็ทำประมาณนี้นะ โอเคเนี่ยได้เสาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งเราจะทำฝั่งนู้นด้วย เอ๊ะไม่ทำฝั่งนู้นไม่ทำฝั่งนี้เป็นกระจกนะครับ อ่ากระจกอันนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันนะครับ โอเคเรามาวางอีกอันที่เหลือกัน โอเค นี่ สวยสดงดงามนะครับ ฮึบโอเค นี่เอ้ยมันเป็นหอคอยดูดาวได้เหมือนกันนะเอ้ยมืดแล้วนอน ผ่านมาสี่คืน โอ้ ยังไม่ได้อะไรเลยเหลือพื้นนี่อีกตั้งเยอะนะครับ อ่ะอุดพื้นก่อน อ๋อเราทำไอ้นี่ไปเลยดีกว่า มาตกแต่งข้างนอกนะครับ อ่ะ มันใส่ไงอ่ะ โอเคนี่นะครับเราก็ได้ฟักทองที่เป็นไฟมาแล้วนะครับ เราก็มาวางหน้าบ้านนะครับ ตกแต่งสองอันตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะจะได้รู้ว่าเป็นบ้านเรานะครับ ส่วนอันนี้มาประดับ ประดับตรงห้องนอนเราสักหน่อยนะครับ อ่ะตรงนี้ สวยงาม ประดับตรงหน้าห้องนอนแต่เราไม่เห็น ไม่ <laughs> เป็นไร อ่าโอเค ภารกิจวันนี้คือเราไปตัดไม้ด้วยนะครับ ขุดหินด้วยนะ ถ้าขุดได้นะฮะ เราก็ไปขุดทราย อันดับแรกๆเลยคือต้องขุดทรายก่อนนะ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อ๋อ ก่อนอื่นเลยนะครับ อาหารเราเริ่มไม่ค่อยเหลือแล้วนะฮะ เราจำเป็นต้องฆ่าแกะน้อยตัวนี้นะครับ เพื่อการอยู่รอดเนี่ย <laughs> โอเค อ๋อ ผมคิดอะไรได้นะครับ คือฟักทองอันนั้นนะเราเอามาไว้ในห้องนอนเราน่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ฉะนั้นเราก็มาสับมันนะครับ มันจะได้มาเหมือนเดิมไหมอ่า ได้มาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ปักเป็นทอสไปก็พอนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาปักนะครับ เราอุดพื้นห้องเราก่อน นี่ตรงนี้เป็นห้องนอนเรานะครับ เราก็ต้องอุดให้มันดีนะครับ เฮ้ย มีอาหารด้วย งั้นเราฆ่า เราฆ่า โอเค เราฆ่า อะไร ซอมบี้ ซอมบี้จะมา ซอมบี้จะมา ไฟไหม้สิครับ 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 โน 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 ห้าม ห้ามแตะผมนะครับคุณซอมบี้ โอเค เราเข้ามาปักทอสสักหน่อยนะครับ มันมืดเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ต้องมีอะไรดีๆ อ๋อ ออกมาข้างนอกเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เรามาปักพวกนี้ไว้นะฮะ เผื่อเราเข้ามาสำรวจในภายภาคหน้า นะครับ ถ้าจะทำเป็นเหมืองได้แหละตรงเนี้ย โอเค ก่อนอื่นเรามาขุดหินของเขาไปก่อนนะฮะ ไม้นี่เป็นเชื้อเพลิงในการอยู่รอดของเราในช่วงนี้นะครับ ส่วนคุณแกคนนี้ชีวิตขาดนะครับ ชีวิตชะตาขาดนะครับ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าผมเนี่ย ตรงแกตรงนู้นมีอีกนะครับ ไม่ต้องกลัวแต่ว่าเราเหลือใกล้ๆไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เผื่อฉุกเฉินไม่มีจริงๆนะฮะ อ่า เราขึ้น เราจะขึ้นไปตัดไม้กันยังไงดี โอเค น่าจะขึ้นได้อยู่นะฮะ โอเค นี่ไง ไม้เต็มเลย มา มาใช้ไม้นี้แหละ ไม่เป็นไร ไม้ไหนก็ได้เหมือนกัน นะครับ ไม่ต้องเรื่องมาก เราเป็น Survivor นะครับ เราไม่ใช่ เอ่อ มาทำบ้านสวยๆนะฮะ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ นะครับ แบบในโลกนี้ที่มีเราแต่เพียงผู้เดียว หรือว่ามี เอ็น พี ซี อีกก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะฮะ กับโลกที่โหดร้ายที่มีทั้งซอมบี้ skeleton creeper แล้วก็อะไรอีกมากมายมหาศาลนี่คอยจะมาทำร้ายเรานะฮะ บนภูเขานี้ก็มีน้ำนะฮะ รู้สึกไม้ก็ใกล้จะเกลี้ยงแล้วนะ เพราะมันไม่ drop ไม่ drop ต้นมาให้เราเลยฮะ ต้นอ่อน ไหนเราลองทุบทุบทุบไปดิ เผื่อต้นอ่อนมันจะหล่น ไม่ drop เลยครับ ไม่ drop ลงมาสักอันหนึ่งอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ ไม้ ไม้ได้มาอีก เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ สำหรับใช้ชีวิต ได้อีกนานอยู่ทีเดียวนะฮะ เราก็ไปลงทางเดิมที่เราขึ้นมา โอเค ฟึบปึ๊บ โอเค ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ มา โอเค รอดปลอดภัย โอเค ทีนี้เรากลับบ้านนะครับ เฮ้ย ผ่านคุณซอมบี้อีกแล้วนะ <laughs> โอเค เขาคงจะไม่ทำอะไรเรานะครับ เรารีบกลับบ้านของเราก่อนดีกว่า อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ เขาอาจจะหัวร้อนขึ้นมาสักวันหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็กลายเป็นขี้ให้เขาฆ่า <laughs> โอเค ทำเตาเผาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ วางปุ๊บ อ่า ใส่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  ขอเผาเนื้อก่อนนะครับ เนื้อจะหมด โอเค ระหว่างนี้เราก็เอาหินมา อุดนะครับ อ่า ได้แล้ว อ่า ขอแค่นี้พอ นะครับ ขอแค่นี้พอ อ่ะ เดี๋ยวนะ ทุบอันนี้มา มาไว้นี่ นะครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็มาอุดข้างบนนะครับ อันนี้เนื้อน่าจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เผาทราย เผาทรายรอระหว่างนี้ อันนี้ต้องขุดออกนะครับ เพราะมันบัง แต่เราจะไม่วางอะไรเพิ่มนะ เราแค่ขุดทิ้งไปเฉย โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็วางตรงนี้เพิ่ม สำหรับขึ้นมา โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็แต่ง แต่งมันสักหน่อยนะครับ ทีนี้เราเอากระจกมาคราฟก่อน นะเป็นแบบบาง อุ๊ย ผิดอัน เราทำเป็นกระจกใสๆนะฮะ ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ทำเป็นกระจกแดงนะครับ สำหรับห้องนอนของเรา นะครับ มันจะต้องออกมาสวยสดงดงามเป็นแน่แท้ โอเค ได้มาเพิ่มแล้ว ออกแมนรูเนี่ยแหละ นะฮะ ทางที่ใกล้ที่สุด ฮึบ ฮึบ โอเค เป็นแบบนี้ก็ยังโอเคนะฮะ ดีกว่า มันจะไม่สวยเลย เฮ้ย หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ก็โอเค ดูสวย สวยกว่าตอนแรกนะครับ แต่ว่ามีจุดๆอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราไปดูใกล้ๆ อ๋อ นี่เป็นกระจกนั่นเอง นึกว่าอะไรทุบทิ้งไป นะครับ ต่อมาเราก็ทำเป็นกระจก กระจกต้องล้อมสีหรือสีล้อมกระจกวะ อ๋อ คราวนี้กระจกล้อมสีนะฮะ ได้มาแล้วนะครับ กระจกแดงบานแฉ่ม โอเค แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ สิบหก อัน เหลือเฟือนะครับ เราใช้แค่สี่ นะฮะ โอเค นอกนั้นเก็บนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับ เราก็ย้ายห้องนอนมาไว้ตรงนี้เลย นะครับ นอนชมวิววิวนอนตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่ อ่า โอเค ตอนนอนเราก็จะได้เห็นตรงนี้ อ่า สวยๆ ใสๆ นะครับ แต่ตอนนอนจริงๆ ไม่รู้เห็นเปล่า นะฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านของเรา นะฮะ ต่อมา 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 อ่า ตรงนี้ก็ทำเป็นเหมือนเดิมแหละ เราแค่ขุดมาวางของนะครับ ฟึบฟึบ นะครับ แล้วก็โต๊ะคราฟอยู่ไหน ฟึบ อืม แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ อ๋อ กระบองเพชรนี่น่าจะต้องใช้นะฮะ เดี๋ยว นี่ เราปักทอชก่อนเลย นี่ครับ ปักทอชก่อนนะครับ กันซอมบี้นะฮะ แต่มีไอ้นี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ อ๋อ เรามีฟักทองที่ทำไว้นี่ เรามาไว้ในห้องนอน ไว้ตรงมุมนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะกั้นห้องนะครับ ซึ่งหินเหลือไหม เหลือ โอเค ขอกั้นก่อน ห้องนอนแบบแปลกๆนะฮะ ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร น่าจะไว้ทำกล่องสมบัติเพิ่มนะครับ ว่าแล้วก็ทำเลยนะครับ ต้องดีรอ เอาไว้เผื่อเก็บของมีค่านะครับ ไว้ใกล้ตัวให้มันสมจริงหน่อยนะครับ ของมีค่าไว้ใกล้ตัว นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวกั้นเพิ่ม มาแล้วก็เอาหินมานะครับ กั้น กั้นไว้ก่อนนะครับ กั้นทีละชั้น ตรงนี้เราทำไว้แบบนี้แหละ เราทำเป็นเนินนะครับ จะได้ดูสวยๆ ให้มันมีความลึกความตื้นนะครับ โอเค ห้องเราก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น survival นะครับ ไม่มีมงมีมอดนะครับ อ้าว มืดแล้วนอนนะ อ๋อ ระหว่างนี้เราก็มาทำกับดักไว้หน้าบ้านกันนะครับ ต้นกระบองเพชรนะครับ ปลูกปลูกไว้นะครับ กันซอมบี้ เฮ้ย เมล็ดเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวได้ใช้แน่นอน มันปลูกต้องปลูกตรงทรายเท่านั้นใช่ไหม เรามีทรายเหลือนี่ โอเค จัดไป เหลือหรือเปล่าวะ หรือเผาหมดแล้ว อ๋อ เหลือ โอเค ที่ขุดมา อ่า เราเลือกทำเลแบบ อ่า ตรงนี้แหละ นะครับ ทรายวาง ฟึบ แล้วก็กระบองเพชร ปับ ปับ โอเค ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้ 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 ตรงนี้เลย ตรงนี้ ฟึบ เอาทรายวาง ฟึบ แล้วก็กระบองเพชร ปับ ปับ เรียบร้อย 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 วางแค่รอบบ้านเราก็พอนะครับ ไม่ต้องวางไกลนะฮะ มาอีกต้นหนึ่งอะ ตรงนี้มันจะบังวิวเรา นะครับ เราต้องวางแอบแอบ เฮ้ย นี่มันวิวห้องนอน โอเค เราวางตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากระบองเพชรเราก็หมดแล้วด้วยแหละ มาทำไมวางไม่ได้ อ่ะ โอเค อ๋อ มันติด โอเคครับ อันนี้เราไม่ใช้ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ นี่ ทิ้งมันเลย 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 กระบองเพชรตรงนี้สูงหน่อยแล้วกัน เออ สามชั้นไปเลย นะครับ ทีนี้เราก็เข้าบ้านเองอันตรายด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพื่อปกป้องบ้านอันสุดสวยของเรา เฮ้ย ตอนนี้เราก็ต้องมาวิ่งขึ้นเหรอ ไม่นะ ต้องทำออกมาให้มันดูดีสักนิดหนึ่งนะครับ ทำเป็นบันได เดี๋ยวไปทำบันไดแป๊บ โอเค ได้บันไดมาแล้ว ฟึบ บันไดไม้ โอเค ทำบ้านมิกมิกกับไม้หน่อย จะทำตรงนี้เป็นหินมันจะสวยเหรอวะ ไม่เป็นไร ทำทำไปแล้วนะครับ <laughs> ทำไปแล้วก็ต้องทำใจนะครับ โอเค ได้มาสิบสี่อันเป๊ะ ไม่รู้จะพอดีไหม โอเค เหลือด้วย <laughs> เหลือด้วยนะฮะ เหลือ โอเค ไม่เป็นไร เหลือก็เก็บ โอเค เรายังไม่มีอะไรมาทำให้ห้องเราดูสวยสดงดงามครับ แต่มีเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ เดี๋ยวปักทอร์ชเพิ่มอีกสักอัน ตรงนี้นะครับ ในห้องนอนเราปักเพิ่มอีกอันหนึ่งโอเค ก็ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะครับ ก็เหลือแค่อะไรนิดหน่อยๆนะฮะ เราหามาแต่งบ้านได้เราก็จะเอามาแต่งนะฮะ แล้วก็ดูกันนะครับว่า part หน้าเราจะไปทำอะไรนะครับ วันนี้เราก็ทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบ้านอยู่ในภูเขานั่นเองนะครับ แล้วก็ดูเก๋ไก๋เลยทีเดียวนะครับ มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ บ๊ายบาย